สวัสดีค่ะ รายงานสถานการณ์น้ำในวันนี้นะคะ กางร่มก่อน ฝนตกค่ะ แต่แบบตกน้อยมากนะคะ สวัสดี 84 ท่านที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้นะคะ <coughs> อยู่กับกิจกรรมไลฟ์สดค่ะ ตามติดชีวิตช้างจากสุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตัก ตักมีแต่โคลนทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้มองไกลๆ ก็จะเป็นโรงพยาบาลช้างที่มอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นไปนั้นนะคะ บริเวณฝั่งซ้ายที่เป็นขาวๆ ก็จะเป็นบริเวณจุดโชว์ตัวของมูทุนั่นเองนะคะวันนี้เราอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ แอดสาวมากับฝนอีกเช่นเคย สวัสดีค่ะ พี่สาวคนสวย สวัสดีค่ะ คุณแพรวา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ น้ำท่วมภาคเหนือจะมีผลกระทบกับศูนย์ไหม ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ อยากพาไปดู ไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไร ได้ยินเสียงรถแมคโคร เราตามไปดูหน่อยดีกว่า วันนี้ได้ข่าวว่าจะมีเพื่อนช้างมาเที่ยวหานักเรียนของเรานะคะ ตั้งลุมเขาแย่อย่างกันนะคะ อ๋อ นึกว่าคุดอ่าง <laughs> อะอย่างก็ นึกว่าล่างอ่างอีน่ะ อ๋อ ปรับถนน ปรับถนนงั้นไม่ไปละ <laughs> นึกว่าแบบอะไรนะ ล้างอ่างน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่ะสวัสดียามเช้านะคะ มุมนี้ก็จะสวยมาก ดิฉันชอบถ่ายรูปมุมนี้บ่อยๆนะคะ เป็นมุมเขาสองข้างนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี 218 ที่สวัสดีคุณแพนนีค่ะ คิดถึงแอดสาวนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ทุลักทุเลทัวร์ค่ะเนื่องจากว่า มีฝนลงเม็ดด้วยแล้วก็มี พื้นดินที่เป็นคนเมืองเรียกขี้เปิดนะคะ <laughs> พื้นจะแฉะนิดนึงนะคะเมื่อคืนคือน้ำเอ่อล้นนะคะน่าจะเอ่อล้นขึ้นมาถึงบริเวณด้านบนนี้เลยนะคะก็จะมีแต่โคลนนะคะตรงนี้เยอะแยะไปหมดนะคะก็ขนของหนีน้ำกันแล้วค่ะโดยเฉพาะร้านขายของที่ลึกอยู่ ต่ำสุดนะเป็นพื้นที่ที่อยู่ต่ำสุดของ ห้องเรียนเรานะคะก็จะได้รับผลกระทบง่ายหน่อยตอนนี้พี่ๆเขาก็ขนของขึ้นกันแล้วนะคะ หนีน้ำไว้ก่อนนะคะช่วงกลางค่ำกลางคืน ทุกปีค่ะคุณพี่เขาก็จะลงมาขนของนะกันเอ็นดูนะลงมาขนของทุกครั้งเลยนะคะเวลาที่มีน้ำมาน้ำหลากนั่นเองเห็นเมื่อคืนเขาบอกว่าน่ากลัวมากนะน้ำป่า สวัสดีค่ะแอดน้ำจะท่วมไหมคะ ไม่ท่วมค่ะ บริเวณที่ช้างอยู่นะคะจะไม่ท่วมแต่บริเวณโดยรอบ อาจจะมีบ้างนะคะ ศาลาที่เราเคยนั่งชมวิวก็ ชุ่มฉ่ำไปด้วย น้ำโคลนเช่นเดียวกันนะคะ แถวน้องมีนาเป็นยังไงบ้างคะอ๋อ ตรงนั้นอยู่ในพื้นที่ราบไม่มีน้ำไหลผ่านค่อนข้างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ